บ่อึดดอกบ่อึดดอกคนของใหญ่
มาหาแถววังสามหมอเนี่ยล่ะ
มีบ่เนาะมีบ่เนาะ
อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย ถ้ามียกมือหน่อย ชูนิ้วก้อยกับนิ้วชี้ เป็นสัญลักษณ์ว่ารักเดียวใจดีกระดิกนิ้วชี้ยิ้มด้วยนะคะ เจอแต่คนใจดำชอบทำให้ช้ำสวงเจอแต่คนลวงหลงกันเสมอ คนจริงจังจริงใจไม่เคยเจอ อยากเจอคนจริงใจยังมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย ถ้ามียกมือขึ้น ฟังและยืนอยู่ข้างหลัง อาส่งยิ้มอีกนิดถ้าจะคิดจริงจังและก็อีกอย่างต้องสอนนะเธอ มีแฟนยังไม่เอา เราไม่ดีมีไหมแถวนี้นะโปรดจงเสนอ คนรักจริงจากใจฉันอยากเจอ อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหม อยากเจอคนจริงใจยังมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแต่ไม่มีไหม มีไหมคะมีไหม
อ่ะปีดปีดปีดปีมาดียุ่งพา ปีด สักก่อน
บรรยากาศลำวง ชาวบ้าน
จ้าจ้าอย่าเฝ้าไปอย่าเฝ้าไปเออขอบคุณครับขอบคุณครับจอดตะกอนเขาที่เขาทางสะกอน
จอดสะก่อนเออ
ขอบคุณครับขอบคุณรางวัลน้ำใจนอกรอบพร้อมเด้อนะครับจากคนพี่สุดสวยด้านหน้าเวที จ้าตั้งให้แน่นอนนะครับก็ไปตามรอบได้นะพรทั้งน้ำนะครับเขาที่เขาทั้งสะกอนเด้อนะครับอ่ะรอบต่อไป นะครับเป็นรอบของนะครับ พี่น้อยนะครับ วันนี้โฮมสุขนะครับบ้านเช่านะครับจะชมรมนะครับพ่อค้าด้วยนะครับฮักไอ้ไผ่เด็กดึง
จ้ะ ค่ะ
นะครับจงตกมาจาก อ่านี่อย่างก่อนที่วัดทะเลบอกที่แม่นเนาะดอกสลายดอกไฟบ้าน
ทะเล ค่ะ จ้า
นะครับเป็นว่านะครับจากชมรมอสมวังสามหมอไปขายนกเขา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ชมรมอสมของเขาคือเก่านะครับชมรมอสมวังสามหมอสาวเหลียบ้านหน้า นกเขากับสาวแหล่บ้านหน้าในจุดนี้นะครับคือที่ฮอดที่ถึงเราไปเนาะนะครับพันลมของเขาโอ้ย
อ่ะ นั่ง นั่งล่ำเขายาอยู่จะฝึกแล้วพี่น้องเด้อจะเฝ้าเด้อ
ผมว่านั่ง นั่งฟอดนั่งล่ำเดี๋ยวว่าเขาได้ก็ได้ฮอดไม่ได้ฮอดน้ำอากาศดอก
เออ
ฮอดฮอดน้ำน้ำมันเคียงเลย ป้าป๋าอันง่ายง่ายพัดลมให้ผมเนี่ยเอาเอามาให้นางฟ้อนนางรำของเขาอยู่ในฟอเลยครับ
จ้า จ้า
ครับผมครับผมใหญ่เขามาในฟอเลยแต่กับคันได้อีกตัวนึงแห่งดีครับอย่างละมุม
แม่นค่ะตรงนี้เลยค่ะ จ้า
เออมุมนี่ตัวหนึ่ง มุมพุ่นตัวหนึ่งนะครับเออ <laughs> ขอบคุณนะครับทุกรอบทุกยกเด้อซื้อบัตรสู้ตัวเข้ามานะครับทุกรอบจัดให้แน่นอนก็แล้วกันนะครับนะครับว่าได้บ่ได้สิ่งใหญ่ไปนักมือดีก็ได้ <laughs> โอเคครับผมเอานะครับใส่ไปตามคิวใส่ไปตามบัตรนะครับรอบ เหมา
จ้า
นะครับรอบนะครับนางรับนางฟอนก็เข้านะครับพี่แบบ <laughs> เอาเขามาครับพ่อเอาเขามาแมนครับแมนครับขณะอีกจักตัวนึงก็ถือไข่ก้อนนี้อยู่ดอกนะครับผมอามุมนี่มุมหนึ่งเนาะนะครับมุมบนมุมหนึ่งนะครับ <laughs> อยู่ตั้งทาง
เนาะ
วี่วือวืออยู่ในกลางวันคือกันเนี่ย
อดสาเอาเด้อไอเด้ออันเด้อห่านนี่เด้อ
ซ่อมไปเอ็นบอน้องน้องอังทิพยาเหลียวลงไปคอยว่าแต่เพิ่นเออบ่ได้ฮ้อนน้ำอากาศบ่ได้ฮ้อนน้ำมัน
เออ จ้า ไปกับเบิ้งแล้วว่าแม่นน้ำอากาศ
นี่ดอกนั่นเห็นบ่เพิ่นถือแต่ฮ้อนน้ำอันนี้ล่ะนี่
เออ โอ้เนาะ
น้ำมันเกียร์ก้นแต่กะจังว่านะคันคนสิเดินเครื่องได้หรือว่าเปรียบใส่รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ของเฮานี่เนาะเออก็จังรถกระบะรถหกล้ออยู่หลังเวทีนี่ก็คือกันก็ต้องใส่น้ำมันดีเซลมอเตอร์ไซค์เลี้ยงใส่ลายอยู่นี่ก็ต้องใส่น้ำมันเบนซินเพื่อสิขับเคลื่อนเดินไปหน้าได้
จ้า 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 เอา เอาเหล่าสารพกใส่น้ำมันยังสนะ
เออ เนาะ เสาลำวงนี่เป็นน้ำมันสกัดจากธรรมชาติ
จ้า
เออสกัดจากทงไห้ทงหน้าเขานี่ละเออน้ำมันตาลวงข้าว
จ้าโอ้ โอ้มันก็ดีแท้ว่า
<laughs> สะออนเพิ่นอยู่ดอกเมื่อนี้นั่งพอดนั่งน้ำกินเจดิ
จ้าเอา
สร้างกับว่ากิน
เอา
เสือกับว่ากิน
จ้า
สิงกับว่ากิน
กินยัง
เพิ่นกินล่วงเขา
โอ้เนาะ แต่มันจิตใจดีเนาะเอ้ยเนาะ
<laughs> สะออนก็อยากถามเพิ่นอยู่ดอกว่าจะแม่นกินยี่ห้อเดียวกันกับนักร้องเด้
เออนักร้องผู้ชายเขาก็กินยี่ห้อเดียวกันนี่ล่ะเออแต่เราผสมเอ็มร้อยซื้อๆแล้วเก็บทองแล้วกินเพี้ยวบ่ได้
เออรับบัตรรับหลวงอันไหนก่อนครับ
จักโบกไง
อันนี้ไทยไทยห้ามเคลียร์กันก่อนเนาะ
ว่านะ
มันมันจะดีนะ
เออมันจะดีนะ
เอ้ยบอกมันจะดีเหรอมันจะดีเหรอไม่ใช่แต่มันจะดีนะ
ว้าย อ๋อบาจอบรับยาค่ะ
ครับผมนี่นี่บอกครับเอา
จ้าโอ้จะแม่นดีครับเนาะพี่น้อง
อ่านบัตรอ่านตัวให้ไอ้น้ำแน่ละ
จ้าขอบคุณค่ะ
ตอนนี้นี่ครับ
เอารอบต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ
กันได้จังสิมันได้อยากหาวใส่แต่เนี่ย
จ้าเอา
โอ้ยหอดปีหาบ่เนาะ
เอาเอา โอ้ยตีหนึ่งกับพ่อแล้วมาหอดตีหายัง <laughs> มาอยู่เก็บห่านน้ำได้หมดเลย <laughs> เอารอบนี้เนาะพี่น้องเนาะผลงานเพลงแรกนะคะเด้งดึงเออเด้งดึงอีกแล้วนะคะลองจักสีเพียงก็ได้ดอกเมื่อนี่ ว่าทุกคนขอเนาะพี่น้องเนาะเออผลงานเพลงที่สองรักสลายดอกไฟหวานเอารอบละสี่เพลงพ่อเนาะ โอเค อ่า เด้งดึงรักสลายดอกฝ้ายบานนกเขา
นะครับ จบ
แล้วก็สาเหลวบ้านหน้า ยายแหลมบ่อ๋อยายแหลมพ่อได้เห็นจะปีอยู่ได้เอ่ย
ครับผม
เออ อ๋อโอเคโอเคได้ได้ได้
อย่านั่งแรมนั่งแรม นั่งนั่งแหล่บ่มาเอาเป็นนั่งแรม
เออเอาผลงานเพลงแรกเด้งดึงรักสลายยายแหลมแล้วก็นกเขา โอเคเนาะเอาไปกันต่อค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้มาไหมอ่ะ เออนั่งรับรับยาแล้วเด้อหนาเป็นที่รับไปเนาะ ตามหาอายทั่วงานก็บ่เห็นน้องตั้งใจเย็นๆก็ยังบ่เห็นอาย สอบถามคนอื่นเขาบอกว่าเห็นพี่ชายน้องแห่งเจ็บใจหลายแต่เศร้าจนสายบ่เห็นนานมา บ้านพี่สิงน้องก็ยังตามหาเดี๋ยวไปทางสิงสาก็ยังเรียกหาบ่พอ เจ็บใจเท่จนว่ายังเสน้ำตะเข็นจะรอผ้าบ่อยากเห็นพัดมาพออายมารอไปน้องอยู่ข้างเด็กดื้อ นักกันอยู่ข้างสไลเดอร์นักกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึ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 ง ตกตะลึงอายผู้แล้ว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 เลยไปแอวให้บ่เศร้าเจ็บใจเราเขามาเป็นคู่เขายืนดูอยู่ข้างเด้งดึงตกตะลึงน้องมายืนเจอสัญญารักเจอบ่เห็นอายบ่เห็นอาย ยับตุ้มบอกกันเด้อพี่น้องนะคะ ผู้อยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะ ผู้ใดอยากมวนกับนางรำสาวสวยของเรานะคะเรียนเชิญได้เลยนะคะบนฟลอร์นางรำของเรานะคะ ตามหาอายร่วมงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นๆก็ยังบ่เห็นได้ สอบถามคนอื่นก็บอกว่าเห็นพี่ชายน้องเห็นเจ็บใจหลายแต่เศร้าจนสายบ่เห็นหน้ามา บ้านพี่สิงน้องก็ยังตามหาเดี๋ยวไปทางสิงสาก็ยังแนมหาบ่พอ เจ็บใจแน่ๆจนมายังเสน้ำตะเข็นจะรอผ้าบ่อยากเห็นพัดมาพออายมารอไปน้องอยู่ข้างเด็กเดือ นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์กันเลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึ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 ง ตกตะลึงอายผู้แล้ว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 เลยไปแอวให้บ่เศร้าจิตใจเราเขามาเป็นคู่เขายืนดูอยู่ข้างเด้งดึงตกตะลึงต้องมาอย่าเจอสัญญาเจอบ่เห็นอาย บ่เห็นอาย ขอเสียงคนยังไม่เมาหน่อยเลย กำลังกึม